It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ 15 ธันวาคมนะครับ เป็นวันเกิดของนางงามสุดสวยคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ชื่นชอบเขาอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือพี่พรภัทรหวังนั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วสักวันหนึ่งถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ภัทรหวังเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ ก็คงจะได้เจอหน้ากันจริงๆนะครับ พี่หวังครับ ใครนะครับที่อยากจะไปติดตาม IG ของพี่หวังเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่หวังเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่หวังครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้พี่ฟังนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday พี่หวัง Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ภัทรพร หวัง ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ภัทรพร หวังเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แบบได้ทำคอนเทนต์หลายคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้เจอกับพี่ภัทรพร หวังตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตก แต๋วแตก ไปเลยครับ ที่จะเจอพี่ภัทรพร หวังตัวจริงๆนะครับ แบบคงจะดีใจจนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ หวังว่าผมกับพี่ภัทรพร หวังเนี่ย คงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ หลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับ พี่ภัทรพร หวังครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่ภัทรพร หวังครับ ขอให้วันเกิดในปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สักวันหนึ่งคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่ภัทรพร หวังครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to